บ้านชายนันท์สวัสดีครับขอต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเข้าสู่บ้านชายนันท์ศูนย์รวมสินค้าวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านและเครื่องมือการเกษตรนะครับวันนี้ผมมีสินค้า new สินค้าเข้าใหม่มาแนะนำนะครับนะฮะเป็นประตู PVC เกล็ดลายไม้สีเทานะครับภายใต้แบรนด์โกลบนะครับภายใต้ของบริษัท WOODPRO นะครับนะฮะขนาดอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับความสูงอยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับเป็นประตูใช้สำหรับห้องน้ำเท่านั้นนะครับนี่เลยออกแบบดีไซน์สวยงามนะครับประสิทธิภาพนะครับป้องกันความชื้นป้องกันปลวกนะครับแล้วก็ป้องกันน้ำได้อย่างดีเลยนะครับอีกทั้งยังมีมอก.รับรองด้วยนะครับคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้ามองหาประตูห้องน้ำ PVC ลายไม้สีสวยเกล็ดสีเทาตัวนี้นะครับก็สามารถเข้ามาแวะชมที่ร้านบ้านชายนันท์ของเราได้เลยนะครับร้านบ้านชายนันท์ของเราเปิดบริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับหรือหรือสามารถติดต่อเราผ่านทางช่องทางออนไลน์ที่เพจ Facebook บ้านชายนันท์ by ชายนันท์ก่อสร้างนะครับหรือสามารถดูรีวิวสินค้าดีๆผ่านทางช่องทาง YouTube บ้านชายนันท์ Channel ได้เลยนะครับหรือสามารถปัดขวามาที่ช่อง TikTok ของทางร้านบ้านชายนันท์ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอการจบนะครับการรีวิวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ้านชายนันท์ครบหลากหลายใกล้บ้านคุณขอบคุณครับ